เอาขวดมาขายพี่น้อง ทิ้งลงไปเลยจ้า อันนี้จำนวนเงินเฮาจำนวนกระป๋อง ป๋องละ2 โครนถ้าเป็นขวดโค้กอันใหญ่กับ3 โครนจ้ะ เราได้ทั้งหมด55แล้วเราก็กดสีเขียว แล้วใบมันจะออกมาตรงนี้นะคะแล้วเราก็เอาใบมันไปแลก ไหน นี่เห็นไหม55 โครนค่ะ เราก็จะไปซื้อของกันเลย นี่คือห้างแถวบ้านหนึ่งนะพี่น้อง โคโลน
2 for 30.
โอ้ โคโลน2 อัน 30พี่น้องถูกแท้ เอาสองอันนี้นะนะ2 อัน 30มันลดราคา อะโวคาโดกับ2 อัน 10
ทำไม มันไม่ทำให้
ยาบ้วนปาก55ฝั่งนู้นเป็นเสริมสวย
ใช่
ยาสีฟัน นู่นค่ะ ใหญ่มากห้าง
โอเค
น้ำ เกียวบูธ ที่กินตอนคริสต์มาสนะคะเนาะ รสชาติเหมือนน้ำแดงแฟนตาน้ำแดงแฟนตา มันมีเป๊ปซี่มีโค้กนะคะเนาะ เครื่องดื่มเยอะแยะเลยค่ะ นี่เบียร์ แอลกอฮอล์เบียร์อยู่ทางนี้ มีหลายอย่างพี่น้อง นี่ก็เป็นชิปพวกขนม เหมือนเล่อะ ขนมมันฝรั่งทอดกรอบนะคะ นี่ไหมมีเลด้วย54แพงแพงพี่น้องเลอยู่นี่นะ ยี่ห้อเลน่ะแพง ปลากระป๋อง ปลากระป๋อง10 โครน ปลากระป๋องยี่ห้อนี้อร่อยเด้อพี่น้อง ซอสมะเขือเทศ มีหลายรสเนาะ กระป๋องละ10 กระป๋องละ10ค่ะ กล่องสั่น อันนี้คือนมโอวัลตินเนาะเหมือนโอวัลตินบ้านเรา ไข่ โอ้ไข่10 โคนพี่น้องไข่10 โคน How many? Six. ไข่6 ฟอง10 โคน ซื้อไปทำพะโล้
Har du hjemme?
อย่า
Til eller vente?
เอาเห็นใจมากเลย
Så
ดูนะคะขนาดมันใหญ่ ก็ใหญ่อยู่นะพี่น้อง6 ฟอง อันนี้มันไข่ไก่นะคะ แต่ว่ามันมีสีขาวเนาะอยู่ในมิดจะสีขาว ส่วนมากจะมีสีขาวนั่นไง สีน้ำตาลก็มีจ้ะ10 โคนนี่ถือว่าถูกมากพี่น้อง
Ja. Ennå koster det 1990. I går, mandag, 70 kroner.
อืม
Jeg kjøper en og kom i kassen. 70 kroner, så det koster jo 20 kroner. Det er ingen som kjøper.
ป้ายราคาบอก19 10 90
Det er ingen som kjøper for 70.
<laughs> นี่อร่อยพี่น้อง เนื้อแกะ เนื้อแกะพี่น้องแกะแกะ อันนี้ชิ้นลิงนี่เลย อันนี้มันเป็นไก่อะไรดู90เป็นไอ้น่องมันเลย เพื่อไปทอด ฝั่งนี้ก็เป็นขนมปัง ขนมปังพี่น้อง มันใหญ่มากเลยนะคะทุกคนแต่ว่าหนิงถ่ายไม่หมดหรอก มีขนมปังแล้วก็มีที่ตัดขนมปังนะคะเนาะเครื่องตัดขนมปัง อันนี้ก็เป็นพวก ขนม เบเกอรี่ ข้าวโพด มันใหญ่มากเลย ขนมปังก็มีหลายแบบนะคะ มีสีขาวสีน้ำตาล เป็นพวกธัญพืชก็มี นี่มันเป็นลอนๆไงมัน <laughs> มาตัดขนมปังกัน ขนมปังอันนี้หนิงชอบไปทาถั่วจ้ะ โอเค ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ปิด ปิด แล้วมันก็ตัดเองมันพี่น้อง มันก็จะโผล่มาข้างล่าง เห็นไหมมันก็ออกมาเป็นชิ้นนะคะเนาะ นี่มันเป็นชิ้นของใครชิ้นของมันพี่น้อง เอาไปทาถั่วทาแยม ขนมปังขาว มีถุงใส่ เป็นคงเป็นเค้กอยู่ทางนี้พี่น้อง เค้ก พวกของหวานขนมโดนัท
Vi skulle jo ha en donut.
2 for 3
Ja.
นี่โดนัท
Og berlinerboller, men
2 for 3 โดนัท2 อัน 10พี่น้อง
Berlinerboller. Ja.
เขาจะอุตตาเลย
Men det er
นี่เค้กอร่อยอร่อยพี่น้อง ผลไม้พี่น้องผลไม้
Epler 10 kroner skal du ha.
แอปเปิ้ลนายวิหา
Ja.
อากุกยาเห็น อันนี้คือแผนกผลไม้กับผักเด้อพี่น้อง อันนี้หน่วยพับ